ลางคนเบิ่งจนจำสูตรได้พุ่นเด้ค่ะ <laughs> เนี่ยมาสอนนี่ท่องสูตรได้เรียบร้อยเพราะว่าเบิ่งใน YouTube ตลอด แก้วนี้มันก็จะลดลงมากว่านี้เป็นไง
แต่ว่าพูดผมเบิ่งมาเฮ็ดผมบ่มีร้านกาแฟให้เลย
โอ้
พูดอะไรผมบ่เคย
<laughs> ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าแก้วนี้ถ้าหนูชงครบหนูจะได้น้ำ4 ออนพอดีนะคะแต่ถ้าเป็นแก้วไซส์นู้น มันใส่ครบมันจะเป็น6 ออนเนาะมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ จะยังมีอยู่พยายามอย่าตักให้โดนน้ำเพราะมันจะเปลืองนม <laughs> พยายามเอาฟอง นะคะใส่ตูดซ่อนแตะแตะแตะ เกลี่ย ฝานี้ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะ
มันเป็นกาแฟ กาแฟ คั่วนะครับ